สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะสวยๆให้ชมนะคะ สวยพร้อมซิ่งวิ่งทางไกลทางไกลไปได้นะคะ แม็กก็หล่อดอกยางก็หนาค่ะทุกท่านคันนี้ IZUZU D-max นะคะ เครื่องยนต์ 2,500 cc ดีเซลค่ะ เป็นรถกระบะมือ 2 ปี 05 นะคะ เกียร์ธรรมดา ราคา 159,000 บาทค่ะ เครดิตดีดาว 5,000 บาท จัดไม่เช็คเครดิตดาว 25,000 บาทนะคะ จะสดหรือจะผ่อนก็สามารถไปคุยกันได้นะคะ รถเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ สีสวยเบาะสวยไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้านะคะ ช่วงล่างดีแม็กสวยๆเล่มเอกสารมีให้ครบนะคะ รถมือสองรถบ้านค่ะ สภาพน่าใช้นะคะ ขับขี่ได้สบายค่ะ ราคามิตรภาพ จัดไฟแนนซ์กันได้ด้วยนะคะ รถอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นค่ะคันนี้ สนใจติดต่อนัดหมายเข้าชมตัวจริงและทดลองขับนะคะ ติดต่อโทรคุยกับผู้ขายโดยตรง ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ มีทั้งเบอร์โทรศัพท์ Facebook และ ID Line เลยค่ะ ที่ผู้ขายได้ใส่ไว้ให้ทั้งหมด รวมถึงรายละเอียดด้วยนะคะ สนใจติดต่อทักสายตรงได้เลย เพราะแอดมินเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นนะคะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ